สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนค่ะ อยู่กับคุณครูบุ๋มในรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อเรื่องตัวกลางของแสงค่ะ เราสามารถจำแนกวัตถุที่นำมากั้นแสงได้ตามลักษณะการมองเห็นแสงที่ทะลุผ่านวัตถุนั้นได้ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ตัวกลางโปร่งใส วัตถุที่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้ทั้งหมดเลย คือวัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วจะมองเห็นแสง หรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างวัตถุโปร่งใส เช่น กระจกใส น้ำ อากาศ เป็นต้นค่ะ สอง ตัวกลางโปร่งแสง วัตถุที่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้บางส่วน คือวัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วจะมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างวัตถุโปร่งแสง เช่น ถุงพลาสติกสี หมอก กระจกฝ้า เป็นต้นค่ะ สาม วัตถุทึบแสง วัตถุที่ไม่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้ คือวัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วทำให้มองไม่เห็นแสง หรือไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ ยกตัวอย่างวัตถุทึบแสงเช่น สัตว์ต่างๆ หนังสือ ผลไม้ต่างๆ เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เราได้เรียนรู้ในเรื่องของตัวกลางของแสง ซึ่งประกอบไปด้วยตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามลงในแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน้า เจ็ดสิบแปด และ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ